สเตอร์ลิงเปิดใจหลังโบกมือลา 7 ปีกับเรือใบ ชีวิตต้องหาความท้าทายใหม่ ราฮีม สเตอร์ลิงกองหน้าป้ายแดงของเชลซี เปิดใจไม่อยากเสียเวลากับการอยู่ที่แมนซิตี้ สเตอร์ลิงได้รับใช้อดีตต้นสังกัดเรือใบสีฟ้าในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมมาเป็นระยะเวลา 7 ปีตั้งแต่ปี 2015 แต่เมื่อฤดูกาลที่แล้วเขากลับหลุดจากโผตัวจริง จึงได้ย้ายไปร่วมทีมเชลซีด้วยค่าตัว 50 ล้านปอนด์เมื่อเดือนที่ผ่านมาเนื่องจากต้องการความท้าทายใหม่ให้กับตนเอง อย่างไรก็ตาม ตั้งแต่ปี 2018 ถึง 19 นักเตะวัย 27 ปีรายนี้ ได้รับโอกาสในการลงสนามจากแมนซิตี้น้อยลงในแต่ละฤดูกาล โดยเมื่อฤดูกาลที่แล้วลงเล่นเพียง 23 นัดเท่านั้น จากรายงานข่าว ราฮีม สเตอร์ลิงได้กล่าวเปิดใจถึงเหตุผลของการย้ายทีมครั้งนี้ว่า ผมได้ลงเล่นเป็นตัวจริงตั้งแต่อายุ 17 ปี การไม่ได้ลงเล่นตัวจริงเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้เพราะผมต้องการไปให้ถึงจุดสูงสุดในอาชีพ การพยายามต่อสู้และเปลี่ยนสถานการณ์เพื่อความสำเร็จ มันกลับไม่ได้ผล เนื่องจากถูกจำกัดเวลาเล่นด้วยเหตุผลที่แตกต่างกัน ผมจึงไม่อยากเสียเวลา ดังนั้นผมต้องหาความท้าทายใหม่พร้อมกับการรักษาฟอร์มการเล่นให้คงเดิม